สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับก็อันนี้เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆนะครับอันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ อินจันนะครับอินจันเนี่ยเป็นนามสกุลของเจ้าของต้นนะครับเจ้าของต้น
ขอดูทรงหน่อยค่ะ
สำแบบนี้ นะครับ
เหมือนเนาะแต่ไม่ใช่นะคะทุกคนรู้นะทุกคนคิดว่าอะไร
ใช่ครับต้นนี้เป็นต้นอายุ70 ปีนะครับวันนี้ก็ทาง ครูใหญ่นะครับแล้วก็ คณะคุณครูของโรงเรียนบ้านโป่งวัวครับมาหาผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับพันธุ์ทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็
มองกล้องค่ะ
วันนี้ก็เลยเอาทุเรียนพันธุ์นี้มา ให้ลองรีวิวกันชิมกันนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับวันนี้ ครูใหญ่มาให้นะครับครูใหญ่มาให้ ครูใหญ่ก็เป็นหนึ่งในผู้ปลูกทุเรียน จำนวนมากและหลายสายพันธุ์นะครับก็เอาพันธุ์นี้มาให้ดู เดี๋ยวมาลองรีวิวกันครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ โรงเรียนบ้านโป่งงัวครับสำนักงานพื้นที่ศึกษาจันทบุรีเขต 1ครับนี่เป็นป้ายมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราอาจจะมีกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในมุมเรื่องของพันธุ์ทุเรียนเรื่องของการปลูกทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับ ลุงหมูรอรีวิวอยู่รอติดตามกันครับกับพันธุ์ทุเรียนที่ชื่อว่าอินจันท์ต้นนี้70 ปี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ